สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ ดิฉันแพทย์หญิงอมรรัตน์ อาภรณ์วิชานพ เรียกหมอแนนก็ได้นะคะสำหรับคำถามยอดฮิตวันนี้ ถ้าเราไม่มีนมแม่สามารถขอนมคนอื่นมาทานได้ไหมสำหรับคำถามนี้หมอตอบเลยนะคะว่าไม่ควรค่ะ เพราะว่าคุณแม่แต่ละท่านมีการติดเชื้อที่ไม่เหมือนกัน การนำนมแม่ของท่านอื่นมาให้ลูกเราทาน เราอาจจะได้รับเชื้อจากคุณแม่ท่านนั้นก็ได้ค่ะค่ะ แล้วสำหรับคุณแม่ที่กังวลว่าน้ำนมของแม่จะไม่พอนะคะ เรามีวิธีกระตุ้นค่ะ โดยใช้วิธี สาม ดูดนะคะ ดูดที่หนึ่งคือดูดให้เร็ว ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงหลังคลอดจะดีมากๆ ข้อที่สองคือดูดให้บ่อย หมายความว่าให้ดูดทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมง สาม ก็คือดูดให้เป็น ดูดให้เป็นคือเอาน้องเข้าเต้าดูดให้ถูกวิธีนะคะ แล้วถ้าให้ดีดูดให้เกลี้ยงเต้าในแต่ละมื้อ จะกระตุ้นน้ำนมให้เพียงพอต่อปริมาณของลูกน้อยที่เราต้องการค่ะและนอกจากเทคนิค สาม ดูดนะคะ อาหารก็เป็นส่วนสำคัญค่ะในการกระตุ้นน้ำนมแม่ อันดับแรกนะคะ ต้องทานอาหารที่มีพลังงานที่เพียงพอนะคะ คุณแม่ต้องการอาหารต้องมีต้องการพลังงานที่เพิ่มขึ้น ห้าร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันค่ะ อันดับสองก็คือต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ คุณแม่ที่ให้นมบุตรควรดื่มน้ำวันละ สอง ลิตรครึ่งถึง สาม ลิตรต่อวันนะคะ ข้อสามก็คือคุณแม่ควรทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่นะคะ สุดท้ายเรามีผัก ห้า ชนิดที่จะกระตุ้นน้ำนม ให้คุณแม่มีน้ำนมที่มากเพียงพอสำหรับลูกน้อยค่ะ ผักชนิดที่หนึ่งก็คือหัวปลีนะคะ ก็เมนูสำหรับหัวปลีก็มีแกงเลียง แล้วก็พวกยำหัวปลีนะคะ ข้อสองก็คือขิง เมนูยอดฮิตก็คือไข่ไก่ผัดขิงค่ะ เมนูที่สามก็คือกะเพรา อันนี้ง่ายนะคะ ผัดกะเพราใส่ไก่ทุกอย่างได้หมดนะคะ อันดับสี่ก็คือฟักทองนะคะ ส่วนอันที่ห้าก็คือกุ้ยช่ายค่ะ ผักห้าชนิดนี้จะกระตุ้นน้ำนมได้ดีค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็อยากจะให้กำลังใจคุณแม่ที่ให้นมลูกทุกคนนะคะ คุณหมอเองก็เคยผ่านค่ะ การให้นมลูกมันยาก แต่ผลลัพธ์มันน่าชื่นใจค่ะ ก็ให้คุณแม่มีกำลังใจมากๆนะคะ อดทนเพื่อลูกค่ะ